สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สำหรับวันนี้รายวิชาทัศนศิลป์นะครับ เราจะเรียนกันในเรื่องของการวาดภาพเหมือนจริง โดยการใช้สีโปสเตอร์ครับ จากสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องการวาดภาพเหมือนจริง โดยการใช้ดินสอไปแล้ว สัปดาห์นี้มาวาดภาพเหมือนจริง โดยการใช้สีโปสเตอร์บ้างนะครับ สำหรับการวาดภาพเหมือนจริง ภาษาอังกฤษคือ realism นะครับ หมายถึงการเขียนภาพหรือการวาดภาพตามที่ตานักเรียนมองเห็น ให้มีความเหมือนของจริง หรือเหมือนกับธรรมชาติที่นักเรียนมองเห็น ไม่ว่าจะเป็นรูปทรง สีสันและแสงเงา การเขียนภาพจากของจริง จากหุ่นนิ่งนะครับ หรือการวาดภาพทิวทัศน์ หรือแม้แต่การวาดภาพคนเหมือน นี่คือการวาดภาพแบบเหมือนจริง สีโปสเตอร์ครับ นักเรียนรู้จักสีโปสเตอร์ไหมครับ สีโปสเตอร์คือสีอะไรนะ สีโปสเตอร์นะครับ หรือ poster color เป็นสีน้ำชนิดหนึ่งนะครับ สีโปสเตอร์จัดอยู่ในสีน้ำ เนื่องจากมีน้ำเป็นส่วนผสมนะครับ ซึ่งสีโปสเตอร์จะนิยมบรรจุในขวดแก้ว มีเนื้อสีข้นและค่อนข้างที่จะหยาบ คุณสมบัติของสีโปสเตอร์คือ ทึบแสงคือแสงผ่านไม่ได้หรือผ่านได้น้อยนะครับ เพราะสีโปสเตอร์จะเติมแป้งหรือเนื้อสีขาวลงไปผสมกับเนื้อสีนั้นๆด้วย เราเรียกว่าสีแป้งนั่นเองนะครับสำหรับสีโปสเตอร์นอกจากจะใช้พู่กันในการเกลี่ยสีซ้ำที่ได้แหละคือหมายความว่าเราสามารถใช้สีโปสเตอร์เกลี่ยสีหรือระบายสีซ้ำไปซ้ำมาได้แล้วนะครับ ยังนิยมผสมกับสีขาวเพื่อให้สีโปสเตอร์มัน drop ลงหรืออ่อนสีลงนั่นเองนะครับ ทีนี้การที่สีโปสเตอร์จะมีความอ่อนลงมากน้อยแค่ไหน ก็อยู่กับปริมาณของสีขาวที่เราใส่ไปผสมเข้าไปนะครับ และเมื่อต้องการให้ความชัดของสีมันหม่นลง หรือเมื่อต้องการให้สีนั้นมืดหรือเข้มขึ้น ก็ต้องให้ผสมกับสีดำตามปริมาณมากน้อยตามที่ต้องการ หลักการง่ายๆจำแบบนี้ครับนักเรียน ต้องการให้สีมันอ่อนลง ผสมสีขาวเข้าไปกับสีโปสเตอร์นะครับ ต้องการให้สีนั้นเข้มขึ้น ให้ผสมสีดำเข้าไป หลักการมีเพียงเท่านี้ครับสำหรับการผสมสีโปสเตอร์นะครับ การระบายสีจากสีแก่ไปหาสีอ่อน เป็นการระบายสีโดยคำนึงถึงเงาเข้มของภาพก่อนนะครับ แล้วค่อยลดน้ำหนักให้อ่อนหรือจางลงด้วยการผสมสีขาวหรือสีใกล้เคียงกันในวงจรที่มีน้ำหนักอ่อนลงตามลำดับนะครับ มาผสมเพิ่มเข้าไปทีละน้อยในลักษณะของการไล่น้ำหนักสี เพื่อให้ภาพสว่างและมีความกลมกลืนกัน การระบายสีจากสีอ่อนไปหาสีแก่ระบายได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นการระบายสีโดยคำนึงถึงส่วนสว่างหรือส่วนที่รับแสงก่อน แล้วจึงค่อยๆเพิ่มน้ำหนักให้เข้มขึ้นทีละส่วนน้อยนะครับ ทีละน้อยด้วยการผสมสีดำหรือสีตรงกันข้าม หรือสีใกล้เคียงในวงจรสีที่มีน้ำหนักความเข้มนะครับ ตามลำดับในลักษณะของการไล่น้ำหนักสี เพื่อให้เกิดการประสานกลมกลืนนะครับ นี่คือการใช้สีโปสเตอร์ อุปกรณ์ที่เหมาะกับการใช้สีโปสเตอร์นะครับ หนึ่ง จานสีเราต้องมีแน่นอนอยู่แล้วครับ จะจานสีรูปแบบรูปร่างหน้าตาแบบไหนก็ได้ มีกี่ช่องกี่หลุมก็ได้นะครับ จานสีให้เลือกจานสีขาวนะครับ เพราะเนื่องจากสีขาวจะทำให้การผสมสีของเราไม่ผิดเพี้ยนไปจากที่ต้องการ ถ้าเป็นสีทึบเราก็จะดูยากหน่อย เนื่องจากมันมีการหักเหกันหักเหกันของสีของแสงนะครับ ฉะนั้นสีขาวดีที่สุดนะครับ สอง พู่กันสำหรับมือใหม่นะครับ คุณครูแนะนำให้ใช้พู่กันแบบหัวกลมก่อน ส่วนเรื่องขนาดของพู่กันขึ้นอยู่กับสเกลของงานที่เราวาด ถ้าภาพใหญ่ๆก็ต้องพู่กันใหญ่หน่อยนะครับ ถ้าภาพเล็กก็พู่กันให้มันมีความเหมาะสมกับกรอบภาพหรือกระดาษที่หรือกระดาษหรือขนาดของกระดาษครับ สาม กระดาษควรเป็นกระดาษแบบผิวหยาบ เหมาะสมก็คือร้อยปอนด์ เพราะมีคุณสมบัติที่อุ้มน้ำได้ทนน้ำได้ เนื้อกระดาษก็จะไม่เปื่อยยุ่ยได้ง่าย เนื่องจากการโดนน้ำนะครับ สี่ สีนะครับ ควรดูบริเวณก้นขวดว่าสีภายในมีลักษณะแห้งแตกหรือไม่อย่างไร หากเนื้อสีแห้งนะครับ อาจเป็นเพราะว่าผสมแป้งมากเกินไป ทำให้เนื้อสีที่ระบายออกมาไม่สวยนะครับ การเลือกซื้อนะครับ ส่วนการเก็บรักษาสีหลังจากการใช้งานสีโปสเตอร์แล้วนั้นนะครับ ควรปิดฝาให้แน่นนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้อากาศเข้าไป เพราะถ้าโดนอากาศเมื่อไหร่ สีมันก็จะแห้งนะครับ อ่า มีทิปในการใช้สีโปสเตอร์หรือเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆมาฝากนักเรียนนะครับ เมื่อซื้อสีโปสเตอร์มาใหม่ ให้เราเปิดขวดออกก่อนที่เราจะใช้นะครับ แล้วใช้ไม้หรือพู่กันก็ได้ครับ กวนสีในขวดให้ทั่วอ่านะครับ กวนให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน นี่คือก่อนที่เราจะใช้งานสีโปสเตอร์นะครับ สอง การใช้ฟองน้ำแทนพู่กันได้นะครับ บีบฟองน้ำให้แน่นเล็กตามที่เราต้องการ นำไปแตะซ้ำๆกันบนภาพ ก็จะได้อีกเทคนิคนึงที่ก็ดูสวยงามไม่แพ้การใช้พู่กันนะครับ สาม การผสมสีโปสเตอร์ควรผสมน้ำให้พอเหมาะ คืออย่าผสมน้ำน้อยเกินไปหรือมากเกินไปนั่นเอง แล้วต้องมีการกวนสีให้ให้มากๆ และไม่ว่าจะใช้สีใดควรมีการผสมสีขาวเพื่อทำให้การระบายสีได้เรียบและสวยงาม จำได้ไหมครับ เราจะใช้สีใดก็แล้วแต่ในการใช้สีโปสเตอร์ผสมสีขาวเข้าไปหน่อยนึง สีมันก็จะระบายง่ายแล้วก็เรียบนะครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตการวาดภาพทิวทัศน์โดยการใช้สีโปสเตอร์นะครับนักเรียน
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาวาดภาพทิวทัศน์หรือว่า landscape นะคะ เป็นแบบ mini landscape ค่ะ โดยจะแบ่งภาพออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ ก็คือท้องฟ้า ทะเล แล้วก็ส่วนที่เป็นพื้นดินตรงนี้นะคะ การระบายสีโปสเตอร์เราจะระบายจากด้านหลังและด้านหน้าค่ะ เริ่มต้นด้วยการระบายท้องฟ้า ระบายไปในทิศทางเดียวกันค่ะ สีโปสเตอร์เป็นสีทึบแสงเวลาระบายต้องให้ความรู้สึกถึงความทึบค่ะ ความเข้มข้นของสี ถ้าระบายแล้วเห็นเนื้อกระดาษด้านหลังหรือว่าเห็นพื้นกระดาษแสดงว่าเราใส่น้ำมากเกินไป หลังจากที่เราระบายส่วนของท้องฟ้าแล้วนะคะ เราก็มาเพิ่มในส่วนของก้อนเมฆด้วยสีขาว ในขณะที่สีท้องฟ้ายังไม่แห้งนะคะ ให้เราเอาสีขาวระบายทับลงไปเลยค่ะ ระหว่างที่รอให้สีก้อนเมฆแห้งนะคะ ก็มาระบายส่วนที่เป็นน้ำ ใช้สีเขียวอ่อนผสมในสีน้ำเงินนิดนึงค่ะ ก็จะได้เป็นสีน้ำทะเล เราก็ระบายต่อไปเลยค่ะ ต่อมาเราจะมาเพิ่มสีก้อนเมฆชั้นที่สองด้วยสีขาว เวลาใช้สีขาวจะต้องล้างพู่กันให้สะอาดนะคะ เพิ่มในส่วนที่เป็นแสงค่ะ เงาของก้อนเมฆจะอยู่บริเวณด้านล่างค่ะ ใส่สีน้ำเงินเข้าไปด้านล่างก้อนเมฆค่ะ ต่อมาค่ะ ระบายสีส่วนที่เป็นพื้นดินด้านหน้า ถ้าเรามีพู่กันเบอร์ใหญ่ พู่กันแบนก็สามารถเอามาใช้ได้นะคะ ก็จะระบายได้รวดเร็ว อยากให้อ่อนเราก็เพิ่มสีขาวเข้าไปนิดนึง เพิ่มสีเบอร์สี่ลงไปในสีเขียวค่ะ แล้วก็ระบายให้กลืนกัน ถ้าใครไม่ค่อยมีเวลาก็ฝึกเขียนภาพเล็กๆก่อนค่ะ ไม่เหนื่อยมากแล้วก็ได้ทำงานตั้งแต่ต้นจนจบ เพิ่มสีเขียวเข้มลงไปค่ะ เบอร์สามสิบ โคบอลบลูเบอร์สามสิบหกค่ะ แตะลงไปในสีเขียวนิดนึง สีก็จะเข้มขึ้น เวลาเราต้องการให้สีเข้มขึ้น เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สีดำนะคะ เราใช้เป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีม่วงก็ได้ สีโปสเตอร์ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่ได้สีที่เราต้องการเราก็ระบายทับได้นะคะ นี่คือข้อดีของสีโปสเตอร์คือระบายทับกันได้ ถ้าใครมีทักษะในการผสมสี การระบายสีโปสเตอร์ก็จะเป็นเรื่องที่สนุกค่ะ แต่ถ้าใครทักษะทางด้านผสมสีไม่ค่อยมีก็จะรู้สึกว่าสีโปสเตอร์ยาก เพราะว่าผสมยังไงมันก็ไม่ได้สีที่ต้องการสักทีนะคะคำแนะนำก็คือทำบ่อยๆค่ะทำบ่อยๆก็จะเก่งขึ้นแล้วก็จะชำนาญมากขึ้น เราจะสามารถคิดในหัวได้เลยว่าเราต้องการสีเขียวอ่อนจะต้องใช้สีอะไรผสมกันบ้าง สีเขียวเข้มต้องผสมสีน้ำเงินเข้ามามากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะใช้เวลาในการผสมสีน้อยลงค่ะ ใช้ปลายพู่กันค่ะ ค่อยๆแตะให้เกิดเป็นพื้นผิว อีกสีหนึ่งที่ใช้สำหรับเพิ่มน้ำหนักเข้มได้ก็คือสีม่วงค่ะ เบอร์ยี่สิบสี่ ผสมเข้าไปค่ะ ส่วนใหญ่แล้วสีที่ใช้จะเป็นสีของซากุระค่ะ สีเขียวที่ใช้บ่อยอีกหนึ่งสีก็คือสี deep green ค่ะ เบอร์สามสิบ เป็นสีเขียวที่เราสามารถเอามาผสมสีขาวผสมสีเหลืองเพิ่มเข้าไปได้ค่ะ เราก็จะได้สีเขียวหลายเฉดสี สีเขียวอ่อนที่ใช้ด้านบนนะคะ ใช้สีเหลืองผสมเข้าไปค่ะ เป็นสีเหลืองเบอร์สามที่เราต้องเพิ่มสีสว่างบริเวณด้านบนนะคะ เพื่อให้เห็นถึงการตัดกันระหว่างพื้นดินแล้วก็ท้องฟ้าค่ะ จะใช้วิธีการตัดกันด้วยแสงค่ะ เราจะไม่ใช้วิธีการตัดเส้น ตอนนี้เราได้สีโดยรวมแล้วค่ะ ต่อมาก็คือการเพิ่มรายละเอียดด้านหน้า ดอกไม้ระยะหน้าเราก็ทำให้ใหญ่หน่อยค่ะ ให้เห็นชัดนิดนึง ของที่อยู่ใกล้ก็ให้เห็นรายละเอียดชัดเจน ของที่อยู่ไกลเราก็ใช้วิธีการแต้มเอาค่ะ ใส่สีขาวค่ะเป็นแสงสะท้อนของน้ำทะเลด้านหลังต่อมาเราก็จะมาแกะเทปกาว เวลาแกะเทปกาวนะคะ ให้เราลอกเทปกาวให้แนบกับกระดาษมากที่สุดค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับนักเรียนนี่คือเนื้อหาสาระของวันนี้นะครับสำหรับการวาดภาพเหมือนจริงโดยการใช้สีโปสเตอร์ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งสีที่มีความสำคัญและก็มีความสวยงามน่าเล่นนะครับน่านำมาระบายสีนะน่านำมาใช้สร้างงานสวยงามมากนะครับโอเคครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับให้นักเรียนทุกคนทำการเช็คชื่อใต้คลิปวิดีโอนี้ของแต่ละห้องของแต่ละชั้นเรียนนะครับโอเคเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ